นวนิยายสืบสวนสอบสวน ซ่อนอำมหิต อี พี สี่ สายฝนกระหน่ำให้บ่ายซึมเซาราวพลบค่ำ อุณหภูมิลดลงเหลือ สิบ องศาเซลเซียส แต่ย่านไพโอสแควร์กลับร้อนระอุอยู่ในหัวใจของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ละแวกธุรกิจการค้าในบรรดาตึกยุคศตวรรษที่ สิบเก้า สถาปัตยกรรมแบบวิกตอเรียนโรแมนซ์ บัดนี้ถูกก่อกวนความสงบเข้าขั้นวิกฤต ฝูงชนถูกกันออกไปอยู่ในรัศมีที่ปลอดภัย รถตำรวจจอดขวางถนนไว้เป็นรูปตัวยู ประตูรถทุกคันเปิดอ้าไว้โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งกุมอาวุธประจำกายใช้หลบเป็นที่กำบัง สามตำรวจสัญญาบัตรผู้บังคับบัญชาหนึ่งกับนักสืบอีกสองกำลังยืนพูดคุยแผนการอยู่อย่างเคร่งเครียด ตำรวจคนอื่นๆกระจายอยู่ตามจุดซึ่งสามารถใช้เป็นกำบัง ใต้เสาไฟส่องถนนสูงสามเมตรที่มีดวงไฟกลมสีขาวสามดวงและมีป้ายโฆษณานิทรรศการ ข้างกระถางต้นไม้หินอ่อนขนาดใหญ่รูปถ้วยชา ปากกระบอกปืนและทุกสายตาจดจ้องไปยังบริษัทอันเดอร์กราวด์ทัวร์เบื้องหน้าต้นเมเปิล ขนาดหนึ่งคนโอบแผ่กิ่งก้านสาขาทำให้บริเวณดังกล่าวเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความดำมืดและหดหู่ ตึกสี่ชั้นเก่าแก่ ถูกเช่าพื้นที่สี่คูหาเปิดเป็นบริษัททัวร์และร้านขายเสื้อผ้า ที่ทากรอบประตูด้วยสีเทาติดกระจกหนาทึบทึมซ่อนความระทึกใจไว้เบื้องหลัง มันจับตัวประกันอีกรายไว้ในนั้น คงเห็นว่าจวนตัวและไปไม่รอดแน่ ผู้บัญชาการสมิธพูดพยายามข่มความพุ่งพล่านในใจชักจะไปกันใหญ่แล้ว เจ้านี่มันเป็นใครกันครับนักสืบสตีลใช้มือลูบคาง ความรู้สึกเย็นยะเยือกด้วยสายฝนและอุณหภูมิที่ลดต่ำทำให้เขาต้องโยกไหวตัวเองตลอดเวลา เจ้าฮัสกี้ จอมวายร้ายปล้นมาโชกโชนมีคดีอุกฉกรรจ์นับไม่ถ้วน มันเหี้ยมโหดและไม่ลังเล มอนโกเมอรี่ตอบสีหน้าฉายแวววิตกกังวล แล้วนี่เราจะมัวรออะไรกันอยู่สตีลถามน้ำเสียงจริงจังผมที่รวบไว้ตรงท้ายทอยเปียกโชก ชั้นสองมีหน่วยพิเศษเต็มไปหมด กำลังรอคำสั่งจากผมหน่วยแม่นปืนเห็นเป้าชัดเจนพร้อมสังหาร ผู้บัญชาการสมิธบอก มันจับยายแก่ๆเป็นตัวประกันที่สำคัญมันมีปืนมอนโกเมอรี่พูด ยายแก่อีกแล้วเหรอเวร ผมว่าจะทำบ้าอะไรก็ทำสักอย่างเหอะไอ้ระยำนั่นมันฆ่าตัวประกันอีกแน่ นักสืบหนุ่มมองหน้าลุงของเขาทีและมองหน้าผู้บังคับบัญชา เมื่อไม่มีคำตอบจากดวงตาทั้งคู่ซึ่งดูจะใจเย็นกันเกินไปสติลจึงได้แต่นิ่งคิดอยู่ในใจ ระหว่างนั้นมีการเคลื่อนไหวที่หน้าประตูฮัสกี้ยื่นหน้าบากซีดๆออกมาพร้อมกับตัวประกัน มันใช้มือซ้ายหนาเตอะกำคอหญิงชรา มืออีกข้างทิ่มปากกระบอกปืนปักขมับขวาของตัวประกันผู้น่าสงสารเจ้าฮัสกี้เหลือกตามองลอดซอกคอตัวประกันมาทางเหล่านักสืบที่ยืนจ้องอยู่ไม่วางตา ไอ้มืดเว้ย ถ้ามึงไม่อยากเห็นสมองอีแก่นี่กระจายเลอะเต็มพื้นแล้วแล้วก็ มีเวลายี่สิบนาทีหารถให้กูหนึ่งคันพร้อมน้ำมันเต็มถัง แล้วเอามันมาจอดไว้ที่หน้าประตูอย่าตุกติกนะเว้ยข้างในมีตัวประกันคนอื่นอีก สิ้นเสียงเกรี้ยวกราดฮัสกี้ผลุบหายเข้าไปพร้อมกับตัวประกันหลังจากนั้นไม่กี่นาทีนักสืบมอนโกเมอรี่ก็ต่อสายเข้าไปในบริษัท Underground Tour เสียงดังอยู่นานแต่ในที่สุดก็มีคนรับสาย นักสืบมอนโกเมอรี่พูด รถที่กูสั่งไว้ได้หรือยังวะเสียงฮัสกี้กระแทกกลับมา เรื่องนั้นน่ะไม่ต้องห่วงเพียงแต่อยากรู้ว่าตัวประกันปลอดภัยดีเท่านั้น เราไม่อยากให้ใครตายอีก พูดหาอะไรวะ กูยังไม่ได้ฆ่าใครสักคนเว้ย รีบไปหารถมาตามที่กูสั่งไม่อย่างนั้นพวกมึงเตรียม เสียงฮัสกี้ขาดหายไปกลายเป็นตะโกนด่าและมีเสียงสั่งให้หมอบดังลั่นตามมาด้วยเสียงปืนสนั่นหวั่นไหวนักสืบมอนโกเมอรี่เงยหน้ามองที่ประตูซึ่งสตีลเผ่นแผวไปยืนดักอยู่ก่อนแล้วเหมือนแมวซุ่มรอหนูวิ่งออกจากรูที่เต็มไปด้วยม่านควันเสียงปืนสงบแต่แก๊สน้ำตายังหมุนปั่นตลบอยู่ด้านในมอนโกเมอรี่มั่นใจว่าฮัสกี้คงมีประสบการณ์เกี่ยวกับการผจญแก๊สน้ำตามาแล้ว โดยเฉพาะสูตรการจู่โจมของหน่วยพิเศษและหน่วยชิงตัวประกันและแน่นอนมันย่อมแลเล็งทางหนีทีไล่ไว้ เลือกตัวประกันที่สามารถควบคุมได้และไม่มีทางปล่อยหญิงชราคนนั้นเด็ดขาด เจ้าฮัสกี้ต้องหลีกเลี่ยงการปะทะกับหน่วยพิเศษตามสัญชาตญาณป้องกันตัวของมนุษย์ไม่มีทางรอดสำหรับประตูหลังทางสุดท้ายคือมันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเครื่องต่อรองออกทางประตูหน้า ข้อนี้สตีลน่าจะรู้ดีจึงได้ไปรอที่นั่น ชั่วอึดใจแห่งวินาทีเป็นตายจอมวายร้ายฮัสกี้เคลื่อนออกจากควันพร้อมตัวประกันซึ่งบัดนี้แขนตกคอพับไปแล้ว นักสืบสตีลวาดปืนอีเกิลไทเทเนียมมันวาวขึ้นแต่ก็ช้ากว่าหน่วยแม่นปืนมัจจุราชพุ่งแหวกอากาศมาอย่างเงียบกริบจากฝั่งตรงข้ามและแผดพลานุภาพเอาเมื่อกระทบกับเป้าหมายฝากรูลึกไว้บนหน้าผากซีกซ้ายของเจ้าฮัสกี้และแรงอัดของพลานุภาพนั้นเปิดกระโหลกด้านหลังผลักมันสมองกับเลือดเป็นฝอยกระเซ็นติดกระจกทึบทึมอย่างน่าสยองแสยง ฮัสกี้ร่วงลงกองอยู่ตรงพื้น นักสืบสติลเข้าคว้าร่างของหญิงชราไว้ในอ้อมแขนเขาตะโกนเรียกหน่วยปฐมพยาบาลก้มลงฟังเสียงหัวใจก่อนความเคร่งเครียดลดลงเมื่อรู้ว่าเธอยังไม่ตายโชคดีที่หญิงชราเป็นลมคอพับไปเสียก่อนทำให้เป้าสังหารจอมวายร้ายฮัสกี้มีพื้นที่อย่างเหลือเฟือ หญิงชราถูกลำเลียงไปที่รถพยาบาลรวมทั้งคนอื่นๆที่ถูกรมแก๊สระคนเสียขวัญ นักสืบสตีลหยัดกายขึ้นท่ามกลางสายฝน บุหรี่หมด เขาเหลียวมองซ้ายขวา ลุงแซมยังยืนคุยอยู่กับผู้บัญชาการสมิธ ทั้งคู่ดูผ่อนคลายมากขึ้นมีผู้สนทนาเพิ่มมาอีกคนคือชายสูงอายุร่างเตี้ย เขาหน้าไปทางเม็กซิกันอินเดียน สตีลจำได้เลาๆว่าเขาเป็นอัยการเขต บนลานหญ้า ใกล้จุดจอดรถประจำทางถัดจากที่เกิดเหตุเล็กน้อยหน่วยพิเศษสองคน ยืนสูบบุหรี่พูดคุยกันด้วยรอยยิ้ม นักสืบหนุ่มเดินเข้าไปหวังไถบุหรี่มาสูบไงคุณตำรวจ คงไม่หนักหนานักใช่ไหมสำหรับวันที่แสนอบอุ่นและแห้งสบาย ทางโล่งครับผู้กอง ทั้งสองคนส่งยิ้มมีรัสเซียตัวนี้ติดบัญชีดำอยู่แล้วพบตรงไหนที่ไม่ใช่ในคุกก็จัดการได้เลย ไม่อยากเชื่อว่ามันจะโยนคนแก่พิการลงมาจากตึกนั่นไอเวรนี่มันนรกมาเกิดชัดๆหนึ่งในนั้นตอบ คุณมีบุหรี่สักตัวไหม ของผมหมดพอดีความระทึกใจกับเหตุการณ์เมื่อครู่ลดทอนความเยียบเย็นลงไปได้บ้างแต่ไม่นานนักมันวกกลับมารุกรานจนนักสืบหนุ่มต้องโคลงตัวไปมาอีกครั้ง คิดถึงรถบ้านน้ำอุ่น เบียร์ ป่านนี้โฮเมอร์ลูกชายของเขากับพี่เลี้ยงผมแกะ ที่มีกระขึ้นเต็มหน้าและเจ้าฮันเตอร์คงจับเจ้าเฝ้ามองสายฝนอย่างเฉื่อยเหนื่อยในอารมณ์ เด็กน้อยผิวดำมีหนังสือเล่มโต สาวผมแกละผิวขาวมีไอพอดรุ่นล่า หมากรามใหญ่มีกระดูกปลอมเทอะทะไว้แทะดูกลมกล่อมกันดีและไม่น่ามีปัญหาอันใด สองนักสืบกลับไปอพาร์ตเมนต์ที่เกิดเหตุอีกครั้ง เพื่อรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมไปสู่การปิดคดีอันเป็นที่สะเทือนขวัญชาวเมือง ห้อง แอล สี่ ซึ่งเป็นของคุณนายฮอปเปอร์เหยื่ออำมหิตของฮัสกี้ปิดไฟมืดเฮลมากำลังใช้ลูมาไลท์ แบบพกพาซึ่งเปล่งแสงสีฟ้า เธอเคลื่อนมือช้าๆไปตามรถเข็นซึ่งล้มตะแคงอยู่เพื่อหาสารแปลกปลอม ที่เรืองแสงฟ้องขึ้นมา ดวงตาคมกริบ เหลือบมอง ที่นักสืบส่งยิ้มแล้วก้มหน้าก้มตาทำงานต่อร่องรอยสารเคมีสีดำที่เปื้อนเป็นปื้นอยู่หลายจุดเป็นฝีมือของเออร์เนสต์พิสูจน์หลักฐานร่างท้วม บางรอยถูกใช้แผ่นกาวพลาสติก ลอกลายนิ้วมือแฝงไปบ้างแล้วเช่นที่ลูกบิดประตูตามขอบหน้าต่างและที่ปรากฏรอยนิ้วมือแฝงอีกหลายแห่ง ส่วนเจ้าหน้าที่อีริก ผู้ได้รับการเสนอให้เลื่อนตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานขั้นที่สามซึ่งจะได้รับการขึ้นเงินเดือนและสามารถเลือกวันลาพักร้อนได้ กำลังเดินไปมาเข้าห้องโน้นออกห้องนี้โดยถือคลิปบอร์ดในมือจดบันทึกและวาดแผนที่ตามขอบเขตงานของตน นักสืบสตีลบอกรูปลักษณ์ของจอมวายร้ายฮัสกี้ให้ทีมพิสูจน์หลักฐานทราบคร่าวๆนี่คือข่าวดีท่านทั้งหลาย เจ้าฮัสกี้ม่องไปแล้วด้วยฝีมือตำรวจ หากพวกคุณพบเส้นผมสั้นๆสีขาวอย่างขนหมีฟินแลนด์ ขี้ไคลของมนุษย์หิมะ แน่นอนเหลือเกิน ว่าต้องเป็นของวายร้ายฮัสกี้และแน่นอนเหลือเกินว่าเราจะปิดคดีนี้เสียทีสตีลพูดอย่างอารมณ์ดี มันฆ่าตัวประกันอีกไหมเออร์เนสถามไม่มี สตีลตอบสั้นๆสับสายตาระหว่างเออร์เนสกับเทลมา งั้นก็ขอบคุณพระเจ้าเถอะที่ไม่มีใครตายอีกอีลิกกล่าว คงไม่ง่ายอย่างนั้นสิคะคุณตำรวจเทลมาทะลุขึ้นกลางบ้อง เธอมีนัยน์ตาและผมสีดำขลับโดดเด่นสตีลหงายฝ่ามือทั้งสองข้างพร้อมเลิกคิ้วด้วยความแปลกใจ พูดสิ่งที่เธอพบมาเทลมา มอนโกเมอรี่ถามด้วยท่าทีนิ่งขรึม ไม่ค่ะ พิสูจน์หลักฐานสาวส่ายหน้า ไม่หมายความว่าไงไม่ ฉันหมายถึงเราไม่พบอะไรเลย ที่สามารถใช้เป็นหลักฐานได้เพียงพอ ทั้งที่เหตุการณ์ฉุกละหุกลักษณะแบบนี้เราควรเก็บอะไรได้มากกว่านี้ค่ะคุณมอนโกเมอรี่ ทุกอย่างถูกเก็บเรียบร้อยด้วยสิ่งนี้เหมือนจงใจทำลายหลักฐานอีลิกลากเครื่องดูดฝุ่นออกมาเปิดฝาให้สองนักสืบดูปรากฏว่าถุงที่เก็บฝุ่นผงในเครื่องได้หายไป แต่เรากลับพบไอ้นี่มันตกอยู่ในซอกอ่างล้างจาน เขาชูถุงพลาสติกขึ้นซึ่งมีก้นบุหรี่พับงอบิดเบี้ยวนอนนิ่งอยู่ หลักฐานโกหกไม่ได้ ภาวนาให้เป็นของเจ้าฮัสกี้ก็แล้วกันสตีลพูดขึ้น ตอนนี้เรามีอะไรบ้างล่ะ มอนโกเมอรี่ถามหาข้อสรุป ก้นบุหรี่กับลายนิ้วมือเออร์เนสตอบ ผมกำลังนึกภาพเจ้าฮัสกี้จอมโหด ทำความสะอาดที่ต่างๆเพื่อทำลายหลักฐานพลางสูบบุหรี่อย่างสบายอารมณ์หลังจากนั้น อุ้มคุณนายฮอปเปอร์โยนลงไป แต่กลับสะเพร่าดับก้นบุหรี่ทิ้งอย่างรีบๆแล้วเผ่นแนบ ฟังดูงี่เง่าชอบกลหากคิดว่ามันถูกไล่ล่าและบังเอิญ แวะเข้ามาว่าไหม นักสืบมอนโกเมอรี่ถอนหายใจเฮือกใหญ่ นั่นสิ นักสืบหนุ่มเหมือนนึกอะไรขึ้นได้ช่วงที่ผมได้ยินเสียงกระจกแตกอะ กับเสียงฝีเท้าวิ่งออกไปอะสาบานได้เลยว่าห่างกันเพียงเสี้ยววินาทีไม่รู้ว่าเราพูดถึงเรื่องมีการเตรียมการกันอยู่ได้ยังไงอะ คุณนักสืบทั้งสองกรุณาอย่าเพิ่งสรุปอะไรตอนนี้เลยครับ ผมกับทีมงาน จะจัดการเรื่องหลักฐานเองดูเหมือนพวกคุณจะมีงานอื่นต้องทำอีกมากและงานของเราที่นี่กำลังจะเสร็จสิ้นแล้วเอาไว้สักวันสองวันขอเชิญพวกคุณ แวะไปเยี่ยมเราบ้างก็ได้ และเราจะแจ้งผลคืบหน้าให้คุณทราบทันที อีลิกพูดขณะเริ่มเก็บของทุกคนดูเคร่งเครียดและเหน็ดเหนื่อย โดยเฉพาะอีลิกกับเออร์เนสต์พวกเขาตาแดงก่ำกล้ำกลืนกับอาการเมาค้าง ภารกิจต่างๆ ไหลไปตามกงล้อของเหตุและผล จากการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ มีหลักฐานที่รอการพิสูจน์อีกนับไม่ถ้วน เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพวกนักสืบมีคดีใหม่ๆเพิ่มขึ้นทุกวัน เฉพาะแถวท่าเรือเลียดเบย์ในรอบปีมีคดีต่างๆเกิดขึ้น เจ็ดพันห้าสิบสาม คดี มอนโกเมอรี่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างดีสังคมเมืองนี้มีเศรษฐีระดับโลกหลายคน ท่ามกลางเทคโนโลยีเร่งรุดหน้าเคล้าไปกับกลิ่นกาแฟและสายฝนตำรวจยังมีงานต้องทำไม่หยุดหย่อน มอนโกเมอรี่ทอดสายตาไปตามถนนซึ่งประดับประดาไปด้วยดวงไฟหลากสีเหมือนขวดโหลขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยลูกกวาด เสียงดอทครางกระหึ่มเสียง timer ของเครื่องทำความร้อนตัดและเริ่มทำงานใหม่ จาก downtown เขาคิดว่าจะหาอะไรกินก่อนแต่กลับเปลี่ยนความคิด ตัดสินใจหักหัวรถเลี้ยวขวาที่เยสเลอร์เวย์ ก่อนเลี้ยวซ้ายเข้าบรอดเวย์ เขาอยากกลับไปที่กรมก่อน และไม่คิดจะกลับห้องพักที่แคปิตอลฮิลล์ สามสี่ วันแล้วเขาฟุบหลับอยู่บนโต๊ะทำงาน วูบหนึ่งมอนโกเมอรี่คิดถึงโฮเมอร์ และหวังว่าบางทีอาจจะมีเวลาพาเด็กน้อยออกมานั่งรถเล่นในช่วงสุดสัปดาห์บ้างก็เป็นได้ สตีลออกเวรแล้ว และบอกว่าจะกลับไปที่ อาร์ วี วูบหนึ่งมอนโกเมอรี่เปลี่ยนใจอีกครั้ง คิดว่าเขาควรจะกลับห้องเสียที